สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วคือเก่าครับผมกับช่องม่วนไง่กรุ๊บครับผม ผมวิม่วนไง่กรุ๊บนะครับตอนนี้นกป่าเขาร่วมนะครับพาเอาพี่พาน้องเอานกมาต่อครับ ตอนนี้นกป่าเขาร่วมนะครับโอ้ยมือสั่นจังหน่อยแล้วเนี่ยท่านได้กินของง่ายอยู่ พาเด็ก นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกท่าน เห็นนกบ่ นกป่ามันไก่จักหน่อยนะครับมือกับสั่นบาดนี่ ว่าได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ผมวิม่วนไง่กรุ๊บครับ เดี๋ยวผมจะหันกล้องมา สวัสดีครับผมวิม่วนไง่กรุ๊บครับผมสวัสดีผู้สู่ทุกคนครับผม เอาสิงห์ข้างนอกนะครับขึ้นมาซ้อมมาเนี่ย ซ้อมอยู่ข้างทางเลยนะครับรถแล่นไปแล่นมาว่าสิซ้อมในซอย ผมว่านกมันสิย่านเอาแม่งข้างทางนั่นนะครับ เห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ อ่ะ ตอนนี้นกป่าเขาร่วมแล้วครับบินทัดๆเข้าไปใกล้ๆนะครับเห็นบ่ครับ ตอนนี้นกต่อเรียกครับผม นกต่อเรียกครับนกป่าเงียบนะครับบินเข้ามาแล้ว น่าจะเป็นนกแม่เพราะบินมาซองเบิ่งซื่อเนี่ยแล้วคูนไปใส่ว่าแม่นเขาต่อแล้วบ่ นกป่ากำลังย่างเข้าไปใกล้ๆครับ เอาคู่ครับ นกป่าคู่ครับบ่แม่นนกแม่ครับถ้าคู่ ลุ้นกันครับผม ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ นกป่าอยู่สายใต้นะครับมันต้องขึ้นไปเทิงๆจักหน่อย นกป่าคู่ครับ นกป่าคู่ครับนกต่อกับ ขนย่องขนหยองขนพองนะครับ นกป่าคู่ครับกำลังย่างเข้าไป นกป่าอยู่สายไฟใต้ครับ เบิ่งลักษณะว่ามันสิไปทางใดต่อครับผม นกป่าคู่ยาวๆครับตัวนี้ นกต่อขนหยองขนพองนะครับขึ้นมาแล้วแม่นกต่อว่านกป่าว่ามึงเป็นไผมาเหยียบถิ่นกูปานนี้ กูหากินแถวนี้นี่มันถิ่นกูเด้อ นกป่าว่าใส่เบิ่งกันนะขึ้นไปตีมันกันนะย่างวนไปวนมานะครับนกป่า หาเหลี่ยมนะครับ นกป่าคู่อีกครั้งครับ นกป่าคู่อีกครั้งครับผมหาเหลี่ยมอยู่ครับ หาเหลี่ยมขึ้นอยู่ครับยังไม่ทันได้ขึ้นนะครับ กำลังหาเหลี่ยมครับ ย่างโก้ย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 เข้าไปเห็นบ่น้อพี่น้อง นกป่าคู่อีกครั้งครับ นกต่อกิบปีกเรียกนะครับ มาบาดนี่ บอกปึ๊บเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับ ไปผมพาไปเบิ้งครับนั่นครับ ดิ้นกระดาวกระดาวอยู่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไปผมพาไปเบิ้งครับพี่น้อง นกต่อบอกแล้วว่ามีถิ่มครับ นั่งขันเฉยนะครับนกต่อ กิบปีกเรียกนะครับตายเบิดเข้ามากิบปีกเรียก มันมีหนี นั่นแหละครับเห็นไหมครับ นั่นครับดิ้นกระดาวกระดาวอยู่นะครับสายไฟนะ นี่ครับ นี่ครับ สิงห์คะนองครับ นะครับ นะ เดี๋ยวผมวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม วางกล้องแป๊บหนึ่งครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอานกลงมาดีกว่าครับผม ครับนี่ก็เอาลงมาแล้วครับ นี่แหละครับ เลยครับ นี่สิงห์คะนองครับผมนี่ เอาเร็ว เร็ว นะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สิงห์คะนองจัดการไปแล้วครับตัวหนึ่ง โอเคครับผมสวัสดีครับ